พอปิดประตูเข้ามาปุ๊บไฟก็จะเริ่มแบบ drop ๆค่อยๆลงนะแต่ว่ามันจะไม่ดับเลยเพราะมันติดหน่วงอย่างถ้าเรากดล็อกประตูเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดับเลยนะกดปลดล็อกรถมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับคือการทำงานของตัวไฟหลังคานะกดล็อกก็ดับเลยกดปลดล็อกก็ติดเลยแต่ว่าเราพอกดปลดล็อกเนี่ยถึงประตูจะปิดอยู่มันก็จะติดนะแล้วมันก็จะหน่วงประมาณ 15-20 วินะครับแล้วมันถึงจะดับ ก็จะประมาณนี้นะถ้าอยากให้มันดับไวคือพอเราสตาร์ทรถเนี่ยตัวไฟมันก็จะ drop ลงเนี่ยพอไฟมันพอ on กุญแจแล้วเนี่ยตัวไฟประตูมันก็จะดับลงเปิดประตูปิดประตูมันก็จะติดไวดับไวนะครับแต่ถ้ารถมันดับอยู่ปิดเปิดประตูมันจะค้างนะครับก็คือมันหน่วงไม่ต้องตกใจนะ ก็ประมาณนี้นะครับสอนติดตั้ง ไฟสองเท้านะครับบนรถ Honda City Turbo นะตัวนี้เขาจะเป็นการตั้งค่าแม่สีนะครับให้เลือกอันขวาเนี่ยลงมาที่เซต แล้วกด อันขวาสุดเนี่ยกดค้างไว้เราจะใช้เหมือน RGB อ่ะผสมสี3สีให้มันได้ ลองดูงี้อันแรกเนี่ยเอาพี่ลองกดอันนี้ก่อน อยากได้สีประมาณนี้อันนี้แม่สีน้ำเงินนะ กดอีกอันนึงแล้วก็ผสมเข้าไป เราอยากได้สีอะไร อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีเขาถ้าถูกใจสมมุติอยากได้สีนี้เราก็สับคืน มิเตอร์ก็จะขึ้นสีนี้ คลิปนี้ไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับมาขอบคุณสปอนเซอร์ล้วนๆเลยนะเพราะว่าพอดีช่อง YouTube ผมมีสปอนเซอร์เขานะครับเป็นรองเท้าเบรกเกอร์นะครับนี่ครับพี่เขาส่งมาให้นะ รองเท้านะครับ เนี่ยครับ ดูสีรองเท้าเขา สวยเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ เวลารถตากแดดร้อนๆแบบเนี้ย พอเข้ามาอบๆเนี่ยแนะนำนะครับ ออนกุญแจนิดนึงนะ แล้วก็เปิดกระจกครับ เปิดกระจกแบบนี้นะ เสร็จแล้วทำอย่างนี้ครับเปิดประตู ปิดอัดเข้ามา เปิดประตู ปิดอัดเข้ามาเปิดประตู อัดเข้ามา อัดเข้ามาแบบกระจกเปิดแบบนี้นะครับ มันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะก่อนที่เราจะสตาร์ทรถวันนี้เราอยู่ที่แพลตินัมนะเพิ่งเห็นเนี่ยเขาบอก Find Your Car here เล่นดูหน่อย ค้นหารถนะครับ ใส่เลขทะเบียนเรานะรถเราเลขทะเบียนอะไร4308ค้นหาครับ นี่อันนี้รถผมเนี่ย เห็นไหม นี่ รถเราคันไหนแล้วก็กดเอาเนี่ยรถผมคันนี้ผมกดเลย นี่แผนที่ นะรถอยู่ชั้น9นี่รถตอนนี้เราอยู่ลิฟต์ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถกัน เผื่อใครลืมนะครับก็ลองหาดูนะถ้าอยู่คนละชั้นกันมันก็น่าจะบอกชั้นว่าขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งลงข้างล่างอีกชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ
กล้องเขาน่าจะอยู่บนไอ้ไฟข้างบนเนี่ยแหละมั้ง ที่เขาไว้ส่องดูทะเบียนรถนะครับนะ ดีเนาะ ไม่ต้องมานั่งจำไงว่ารถอยู่ไหนแต่ผมออกมาผมจะ นี่มีกล้องอยู่นี่ นะแต่ผมออกมาผมก็จะจำเลยผมจอดเสาไหนนะ
มีคอมเมนต์ถามมานะครับว่า กันสาดรถมีไว้ทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะด้วยสภาวะแดดแบบนี้นะบางทีจำเป็นจะต้องเปิดกระจกไว้นี่แง้มๆนิดๆนะครับเปิดกระจกแง้มไว้นิดๆเห็นไหม เห็นไหมกระจกมีร่องอยู่เห็นไหม พอเราเปิดแง้มไว้เนี่ยให้มันระบายความร้อนนะครับในรถนะถ้ามันไม่มีกันสาดเนี่ยเวลาเปิดแง้มไว้มันก็จะเห็นนะเนี่ยพอมันมีกันสาดเนี่ยมันไม่เห็นนะครับว่าเราเปิดกระจกทิ้งไว้นะก็เพื่อความปลอดภัยของรถเราด้วยนะอันเนี้ยประโยชน์ข้อแรกๆเลยนะครับที่เห็นนะประโยชน์ต่อไปสำหรับผมที่เจอบ่อยๆนะคือเวลาฝนตกเนี่ยมันสามารถดูดบุหรี่ได้นะครับเวลาเราแง้มกระจกเนี่ยน้ำมันจะไม่หยดเข้ามาตรงขอบกระจกนะ ผมเห็นประโยชน์อยู่2อย่างของกันสาดนะตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างนะเราจะได้มาแชร์กันครับว่าเฮ้ยนอกจากไอ้2อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกนะมีคนบอกว่าพี่รีวิว Defi บนรถหน่อยครับเป็นรุ่นไหน อันนี้มันเป็นแบบ Defi ติดมาตั้งแต่รถป้ายแดงอะตั้งแต่ปีประมาณ 2012-13 เนี่ย มันเป็น Defi รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกๆเลยนะ เขาเรียกรุ่น CR นะครับรุ่นนี้ เข็มเนี่ยอันนี้คือโคมสุดละเวลาเปิดไฟหรี่แล้วไฟ drop อ๋อไม่ใช่เปิดไฟหรี่แล้วแดงขึ้นโอ้จำผิด เนี่ยอันนี้ปิดนะครับเนี่ยเปิดไฟหรี่แล้วแดงขึ้นได้เท่านี้จริงๆนะแต่ว่ารุ่นนี้เข็มมันค่อนข้างเสถียรนะครับคือมันวัดมันเสถียรนะ ผมสตาร์ทรถนะ เห็นไหมขึ้นละ แม่คันเร่งมันลั่นดีจริงๆเดี๋ยวผมเลี้ยงคันเร่งนะ ผมเลี้ยงไว้ 2,000 นะ เห็นมาเท่ากันทีนี้น้องเขาบอกว่าให้มาติดข้างนี้ด้วยนี่ ตัวนี้ก็ขึ้นเห็นไหม วันนี้เราจะมาต่อวัดรอบนะครับ Civic FD นะเดี๋ยวพามาชี้ให้ดูนะครับว่าวัดรอบอยู่ตรงไหนนะสายสัญญาณวัดรอบมันจะหลบอยู่ตรงเนี้ย หลบอยู่ในคานเนี่ยนี่ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้เลยไอสายไอ้วัดรอบเนี่ยจะมียางคุมไว้เนี่ยสายเส้นนี้แหละเป็นสายสัญญาณวัดรอบ ไว้เหมือนเดิมก็ได้3เส้นนะครับต่อเข้าไปเลย
โอเคมิเตอร์ติดแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองชักสีส้มก่อนว่าจะเปลี่ยนสีไหม โอเคถ้ากับสีส้มเนี่ยเป็นไฟหรี่นะ ต่อแล้วเปลี่ยนสีเห็นไหมผมชักสีขาวนะถ้าสีขาวค่อยๆกวาดกลับก็จบ โอเค สีขาวเป็นไฟบิดกุญแจนะครับ สีส้มเป็นไฟหรี่ส่วนสีแดงเป็นไฟตรงนะเนี่ยพอต่อสีขาวเข้าไปปุ๊บมิเตอร์ทำงาน นะโอเคเอาออกกวาดกลับ สายเส้นสีแดงนะครับสีแดงเส้นนี้นะ เป็นไฟหรี่ ไฟบิดกุญแจเส้นนี้สีฟ้า อันนี้ไฟตรงสีขาวต่อตรงนี้เลยง่ายๆเบ็ดเสร็จแล้วก็ทั้งหมด3เส้นก็คือ สีฟ้าไฟ on สีขาวไฟตรงแล้วก็สีแดงเส้นนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับส่วนสายกาวเนี่ยเราหาลงข้างตัวถังได้นะหรือถ้าหาไม่ได้เราก็ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เขาลงตรงนี้ไว้ เส้นสีดำที่ปลั๊กตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้เป็นสายกาวเนี่ย
วันนี้เราอยู่กับ Honda City Turbo นะครับ เครื่องพันโบนะ ผมจะมาสอนวิธีการใส่ติดตั้งไฟสองเท้านะบนรถคันนี้ เราเริ่มแกะเสาขวาเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างขวาเนี่ยแหละ เนี่ยครับปลั๊กไฟหลังคาอันนี้นะ เราซูมเข้าไปดูหน่อยสิ มีสายสีแดงกับสายสีม่วงนะครับ เวลาเช็คไฟนะครับ อย่าให้คัตเตอร์ไปโดนตัวถังนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มีไฟนะ ถ้ากับว่าสายสีแดงเนี่ยเป็นสายไฟนะ ส่วนสายสีม่วงเนี่ยเป็นสายกาวประตูนะครับ ไฟที่ผมใช้นะครับ เป็นไฟเส้นนะทำการเช็คสีสายไฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาติดนะ มันจะได้ง่ายตอนที่เราติดตั้งนะ ต่อสายไฟเส้นเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งเข้าด้านล่างนี่นะครับ ฝาปิดด้านล่างเนี่ยผมจะใช้ cable tie รัดนะครับ ผมว่ามันอยู่ชัวร์ที่สุดนะ ปลายสุดของสายไฟนะครับ ผมเอาเข้ามาด้านในแบบนี้นะ แล้วก็เอา cable tie รัดไว้ครับ ส่วนปลายสายเนี่ย ผมขดเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ cable tie รั้งไว้อีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อลดแรงดึงนะ เดี๋ยวผมจะถอด cover ด้านล่างออกนะครับ ใต้พวงมาลัยนะ ด้านขวาเนี่ยเขาจะมีฝาปิดอยู่ Honda เขาชอบมาแอบน็อตไว้ตรงเนี้ย cover ด้านข้างเนี่ยนะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะ ถอดสายไฟแล้วก็เอาฝาออกนะครับ มันจะได้ไม่เกะกะ เข้าสายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ดึงขึ้นมาเอาไว้ตรงใกล้ๆสายไฟเส้นนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเอา cable tie รั้งหน่อยนะครับ มันก็จะได้อยู่นะ ด้านขวาเนี่ยมันไม่มีแทบไม่มีที่ให้ยึดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไอตัวไฟเส้นเนี่ยตามสายไฟกลับไปนะครับ เราจะมาทำการต่อสายไฟกันนะ ผมแนะนำว่าให้ถอดปลั๊กมันออกมานะครับ มันก็จะไม่มีไฟที่สายนะ มันก็จะได้ต่อง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องเกร็งนะ กระดูกงูเนี่ยผมปาดออกนะครับ แล้วก็ ลอกขึ้นมาต่อตรงแถวๆตรงช่วงด้านกลางๆนะครับ ไม่ได้ต่อจากด้านล่างนะ แล้วก็เอาสายไฟเส้นที่เราจะต่อเนี่ยแยงจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ พอเราแยงสายไฟเข้ามาเสร็จเราประกอบเราต่อสายไฟจากตรงนี้เสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บเข้าไปนะครับ มันก็จะสวยเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วเราเอาสกอตเทปพันสายไฟพันตรงที่เราต่อหน่อยนะตรงรอยต่อเรานิดนึงพอพันเสร็จแล้วเราก็เอาตัวปลั๊กเสียบได้เลยนะครับแล้วก็ทยอยปิดฝาเหมือนตอนที่เราแกะออกมาครับเรามาลอง test กันครับว่าเป็นยังไงนะขึ้นมาบนรถนี่เห็นไหมพอปิดประตูปุ๊บไฟมันก็จะเห็นชัดนะ พอปิด ประตูเข้ามาปุ๊บไฟก็จะเริ่มแบบ drop ๆค่อยๆลงนะแต่ว่ามันจะไม่ดับเลยเพราะมันติดหน่วงอย่างถ้าเรากดล็อกประตูเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดับเลยนะกดปลดล็อกรถมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ
เราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยนิสสันมาร์ชกันนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะแต่ไม่ต้องใส่ตัวหลอกก็ได้พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ใช้อยู่แล้วนะแอร์แบ็ก เอาฟิวแต่ออกก่อนเดี๋ยวโดนด่าเมียพ่อเอา
ฟิวแต่ตัวด้านซ้ายนะครับไม่ใช่ตัวที่ผมถอดนะ
มันก็หนวกหูเขาจริงๆเราแทงแต่ออกตอนนี้ไม่ต้องกลัวมันดังละ เอ้ยเอาขาหนีบไว้ทำงานคนเดียวเอาขาหนีบไว้อย่างนี้แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่เบอร์17เบอร์19ตบ วิธีเอาออกงี้นะ โอ้โหนี่แน่นเกิน ทุบไม่หลุดด้วย ออกแล้ว นะ คอนะครับใช้ N10 อันนี้คอรหัส N10 นะครับ เนี่ยคออันเนี้ยสไปรอนเขามีรูอยู่งี้เห็นปะเราเอาให้มันอยู่ข้างบนแล้วรูอยู่ข้างบน สายแทงเข้าในคอแล้วก็งี้แทงลงไปตาม mark นะ ส่วนไอสายแอร์แบ็กเนี่ยเอามัดไว้ข้างล่าง เอาร้อยลงไปข้างล่างเลยใส่พวงมาลัยแล้วเดี๋ยวจะเอารถไปลองก่อนนะ รถกินซ้าย ใช่ไหมรถกินซ้ายเราต้องดึงพวงมาลัยมาขวานิดนึง เดี๋ยวเราลองไฟเลี้ยวนะเตะไหมนะ โอเคใช้ได้เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับว่าพวงมาลัยมันจะตรงไหมนะ ใส่นี่เหมือนเดิมเอาข้างเดี่ยวเข้าก่อน แล้วก็จับด้านหลัง แล้วบีบ ทีละข้างอย่าให้มันหลุด ได้แล้วก็ เสียบปลั๊กเอาข้างหัวข้างอันเดียวเข้าก่อนแล้วก็เอาข้างที่มันเป็นขาเกี่ยวอ่ะสองข้างเข้าทีละอันนะครับโอเคเข้าแล้วทีนี้ก็ไขน็อตครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะ หลายคนคงจะงงนะไอ้สังกะสีแผ่นเนี้ยในกล่องคอเขาให้มาทำไมนะ ถ้าแป้นแต่นาดี้อ่ะมันไม่ต้องใส่นะถ้าพวงมาลัยเป็นนาดี้เนี่ยไม่ต้องใส่เพราะมันจะคับคอพอดี แต่ไอ้แผ่นเนี้ยต้องใส่กับไอ้แป้นแต่ที่เขาแถมมาให้เนี่ยครับไอ้แป้นแต่อีโลโวอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะว่าไอ้ขาที่มันจะแตะกับตัวโครงอ่ะเนี่ยมันอยู่ริมถ้าไม่ใส่ไปนะมันจะแตะกันไม่โดนแล้วแต่มันจะไม่ดังนะครับ
มาส่งเพื่อนอาแดงนะ เดี๋ยวจะหาว่าหนีเที่ยว เขาขับรถไปแล้ว
วันนี้เราอยู่กับ Toyota Camry นะครับ ปี 04 0304 นะครับ พี่เขามาจากปทุมนะครับ มาให้ผมเปลี่ยนพวงมาลัยให้นะ อันนี้ปลอกคอนะครับ มันใส่ได้เฉพาะคอสูงนะ คอเตี้ยใส่ไม่ได้ ใส่ได้เฉพาะคอสูง เป็นปลอกคอลายไม้นะ เข้ากับรถพอดีเลย พวงมาลัย BBS นะ ปลอกคอ ลายไม้ เห็นไหมมันเข้ากัน นะ สวยเลยนี่ เรียบร้อยครับ บน Toyota Camry นะ สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสนะ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Honda BRV นะ เปลี่ยนไฟหรี่ให้เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับนี่นะครับ ไฟ BRV นะครับ ไฟตรงนี้นะ อันนี้ เขาจะเป็นไฟหรี่นะครับ ติดตอนที่เราเปิดหรี่นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เปลี่ยนเป็น Daytime Running Light แบบไหนนะ ไฟดวงนี้จะติดตอนที่เราสตาร์ทรถนะครับ ผมสตาร์ทรถนะ สังเกตในกระจกร้านนะครับ จะเห็นโคมไฟหน้ารถอยู่นะผมจะเบรกสตาร์ทรถนะครับ เห็นไหม ไฟ daylight ติดแล้วเห็นไหมครับ ติดตามสตาร์ทรถนะ เห็นไหมเปลี่ยนจากไฟหรี่เป็น daytime running light นะครับ สนใจเข้ามาดูคลิปเต็มในช่องได้นะครับ